บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า สี่สิบ ไร่ ตำบลเขาชะงุม อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี กว่า สิบเจ็ด ปี บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้ดำเนินธุรกิจแบบ Multi Level Marketing ด้วยมุมมองและวิสัยทัศน์อันกว้างไกล ผสมผสานกับเจตนารมณ์ที่ดี ของวงการธุรกิจขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม ภายใต้การบริหารงานโดย ท่านดอกเตอร์ธนกรแสนศรีเลิศ ประธานกรรมการบริหาร บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจคือ ก้าวแรกที่มั่นใจ เราจะก้าวไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดยั้ง ด้วยเจตนารมณ์ที่แน่วแน่ และความมั่นคงสำหรับชีวิต โดยยึดหลักคุณธรรมนำทาง เสริมสร้างธุรกิจ อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่มีผลต่อความสำเร็จของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด คุณนิชาภาเจริญภาคินรัตนะ กรรมการผู้จัดการและผู้อำนวยการฝ่ายการตลาด บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มีวิสัยทัศน์ทุกครั้งที่ทำต้องดีที่สุด ทุกครั้งที่ทำต้องสุดชีวิต และผู้บริหารหนุ่มไฟแรง คุณวันชนะแสนสีเลิศ รองกรรมการผู้จัดการ บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มีวิสัยทัศน์ ถ้าได้ลงมือทำแล้ว ต้องไม่มีคำว่าทำไม่ได้ บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ดำเนินธุรกิจแผนการตลาดแบบหลายระดับชั้น Multi Level Marketing หรือ เอ็ม แอล เอ็ม ซึ่งได้รับการอนุญาตให้ดำเนินธุรกิจจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือสคบ เลขที่ ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ ทับ เจ็ด แปด สอง หก ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่เปิดใจให้กับธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ของบริษัทไลฟ์กรุ๊ป ซึ่งมีรายได้จากแผนการตลาดที่ทำจริง ได้จริง สร้างรายได้อย่างมั่นคง ให้กับผู้ที่พร้อมเดินหน้าไปกับเรา บริษัทไลฟ์กรุ๊ปเติบโตทางธุรกิจได้ขยายสาขาของบริษัทเพิ่มในต่างจังหวัด รวมทั้งหมด สิบเอ็ด สาขา และกำลังขยายเพิ่มเติม เพื่อให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคทั่วประเทศ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้สะดวกและรวดเร็ว ทางบริษัทจึงมีการสร้างหลักประกันที่มั่นคง ให้กับการเจริญเติบโตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาบุคลากร ทั้งสมาชิกและพนักงานของบริษัทให้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ มีจริยธรรมที่ดีงาม และบริการที่ดีเยี่ยม พร้อมแข่งขันในทุกสภาวะ ด้วยการจัดหลักสูตรอบรมที่ตอบสนองความต้องการของสมาชิก เพิ่มพูนความสามารถให้แก่สมาชิกและบุคลากรในบริษัทได้อย่างแท้จริง บริษัทไลฟ์กรุ๊ปเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพบุคคล จึงได้จัดสรรพื้นที่พร้อมต้อนรับสมาชิกที่เข้ามาร่วมอบรมทุกๆหลักสูตร ไม่ว่าจะเป็นห้องพักที่สะดวกสบาย สถานที่ทำกิจกรรมสันทนาการ รวมไปถึงห้องประชุมขนาดใหญ่ที่รองรับสมาชิกได้กว่า สี่พัน ท่าน เรียกได้ว่าบริษัทไลฟ์กรุ๊ปพร้อมที่จะลงทุนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับบุคลากรและสมาชิกของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผลิตสินค้าทั้งอุปโภคและบริโภค โดยมีห้องปฏิบัติการ Laboratory ชั้นสูง เพื่อตรวจสอบคุณภาพของผลิตภัณฑ์ทุกประเภท สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยต่อผู้บริโภค และผู้ได้รับใบอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ได้รับมาตรฐานการผลิตสากล จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล อีกทั้งได้รับรองระบบคุณภาพมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า และ ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า โรงงานผลิตควบคุมโดยนักวิทยาศาสตร์ นักเคมี และเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์สูง เพราะเราใส่ใจและมุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อเพิ่มคุณภาพสินค้าให้ดีที่สุด ปัจจุบันนี้เรามีทางเลือกให้กับลูกค้าถึง สี่ กลุ่มผลิตภัณฑ์ กลุ่มแรก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพ กลุ่มที่สอง ผลิตภัณฑ์เครื่องชงดื่มเพื่อสุขภาพ กลุ่มที่สาม สินค้าอุปโภคและบริโภค กลุ่มที่สี่ ผลิตภัณฑ์เพื่อความงาม คอสเมติกและสกินแคร์ กว่า สิบเจ็ด ปีที่บริษัทไลฟ์กรุ๊ปอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ได้รุกทำการตลาดอย่างต่อเนื่อง สร้างความมั่นใจและซื่อสัตย์ต่อการดำเนินธุรกิจ จนทำให้มีสมาชิกครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาค และสร้างรายได้ให้กับสมาชิกหลายต่อหลายคน จนทำให้ธุรกิจของบริษัทไลฟ์กรุ๊ปก้าวหน้าเป็นที่รู้จักและเป็นที่ยอมรับตามลำดับ ในโอกาสนี้ บริษัทยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ที่เปิดใจ พร้อมจะร่วมธุรกิจไปด้วยกัน บริษัทไลฟ์กรุ๊ปสร้างคน สร้างงาน สร้างอาชีพที่มั่นคงตลอดไป